เพิ่งเชื่อใครตอนที่เรายังไม่เห็นผลลัพธ์เนาะ หลาย ๆ ครั้งตัวเราก็ได้ยินคนอื่นพูดมาว่า เออ เนี่ย เราเคยทำแบบนี้แล้ว มัน มันไม่เห็นผลลัพธ์เลย มัน เราอะน่าจะทำไม่ได้หรอก อะไรเงี้ย บางครั้งเราเชื่อคำพูดของคนอื่น เราก็เลยไม่กล้าที่จะไปทำต่อ มันก็จะพอแค่นั้น และเราก็จะล้มเลิกความฝันหรือความตั้งใจของตัวเองในการที่จะทำอะไรบางอย่างสำหรับความฝันของตัวเองอะเนาะ แต่ถ้าเราพิสูจน์แล้วก็ลองทำด้วยตัวเอง บางครั้งผลลัพธ์ของคนอื่นที่เขามาว่า อ่า ที่เขามาบอกเราว่าเขาทำไม่ได้ อ๋อ แขน แขนป้าแม่ก็
อ้าวเหรอ
ไม่เป็นไรป้า <chuckles> ไม่ได้มีปัญหา อืม <chuckles> เราก็นึกว่าอะไร <chuckles>
เจ้าก็บอกใส่ทำไมสิ
บางครั้งเราก็เลยแบบว่า มัน เนาะ คือ คือคุณทำไม่ได้ คุณทำไม่ได้มันก็เป็นเรื่องของเขาใช่ไหม คำพูดเหล่านั้นเราเคยได้ยินเนาะ หลายๆครั้งเราก็จะบอกว่า อ้อ มันเป็นเรื่องของเขา มันเป็นผลลัพธ์ของตัวเขาเอง แต่ตัวเรามันอาจจะไม่ได้ออกมาเหมือนเขา เราอะเชื่อมั่นว่าทุกคนมีวิธีการ แล้วก็การกระทำการแสดงออก แล้วก็ผลลัพธ์ที่ไม่เหมือนกันแม้แต่คนเดียว ขนาดทำวิธีเดียวกันเนาะ เราไม่ใช่เครื่องจักร เราไม่ใช่หุ่นยนต์ ถ้าป้อนข้อมูลเข้าไปเหมือนกัน ป้อน อ่า เขาเรียกว่าอะไร ชิ้นส่วนเหมือนกันน่ะ โอเค ถ้าเป็นเครื่องจักรเครื่องยนต์น่ะ มันจะออกมาเหมือนกัน ค่ะ แต่บางครั้งมันยังผิดเพี้ยนเลยเนาะ อันนี้คนเรามนุษย์เนี่ย มันมีทั้งความรู้สึกความคิด เป็นของตัวเอง มีพลังงานแต่ละคนไม่เหมือนกัน เราอาจจะพลังงานดีก็ได้ ในเมื่อเราทำออกมาแล้วใส่ความตั้งใจ ใส่ความรัก ใส่ความสนุก ใส่ความร่าเริงเข้าไปอย่างเต็มที่อะ มันออก อาจจะออกมาผลดีเกินที่เราคาดคิดไว้ก็ได้ หรือหลายคนก็อาจจะออกมาไม่เหมือนกับเรา เนี่ยเนาะ มันก็เลยทำให้เราเข้าใจในสิ่งที่เขาพูดว่า อย่าไปเชื่อคำพูดของคนอื่นที่เป็นดับฝันของตัวเราอะไรเงี้ย มัน มันจริงนะเพื่อนๆ เนาะ เราก็เคย เคยประสบมาแบบนั้น แต่เราก็เข้าใจทุกคนแหละว่าทุกคนก็หวังดีต่อเรา หวังดี เอ่อ อยากให้เราได้ดี อยาก เอ่อ กลัวว่าเราจะผิดหวังในสิ่งที่เราทำ ในสิ่งที่เขาเคยลองทำมาแล้ว แต่เราจะเป็นคนหนึ่งที่แบบว่า เวลา กับลูก กับลูกอะ เวลาเรา เรา คือเราจะเป็นคนที่ให้โอกาสลูกเสมอว่าให้ลองคิด ลองแก้ไขปัญหา ลอง เลือกดูเนาะ เราก็ไม่ใช่ ไม่ใช่จะเป็นไปบังคับ ลูกทุกอย่าง เราต้องการ วันนี้วันเด็กเนาะ วันนี้วันเด็กนะ เราก็เลยแบบว่าพูดถึงเรื่องลูกเยอะหน่อย เนาะ เราก็จะเป็นแบบเลี้ยงลูกเหมือน เหมือนเพื่อนไหมลูก ไม่ใช่เหมือนเพื่อนนะ ลูก ลูกสาวนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ <laughs> ลูกสาวนั่งอยู่ข้างๆนี่แหละ เออ เนาะ นั่งทบทวน คณิตศาสตร์อยู่ นั่งอยู่ข้างๆเนี่ย เนาะ เราก็จะให้ลูกได้เลือกเอง ไม่จำเป็นต้องบังคับนะ เรา ในความคิดของเราอาจจะไม่เหมือนคนอื่น เพราะว่าทุกคนมันมีความคิด ของตัวเองอะ มีพลังงานอะไรดีๆของตัวเอง แล้วแต่ว่าเราจะเลือกยังไง หรือเขาจะเลือกยังไง แต่ให้เป็นไปในทางที่ดีงามและถูกต้อง ให้มากที่สุดน่ะ มันอาจจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ไม่ได้เป็นแม่ที่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันทำให้ อ่า เราได้ข้อคิด หรือ คำพูดหรือแรงบันดาลใจที่จะมาแบ่งปัน กับเพื่อนๆได้ ก็เพราะว่าเนี่ย เพราะว่าเราเจอปัญหาท้าทาย เจออุปสรรค ไม่ใช่เจอแต่สิ่งดีๆนะเพื่อนๆ ทุกคนมีเจอปัญหาอุปสรรคอะ มันมีทุกๆวัน คำพูดกระทบกระทั่งกันในครอบครัวของเรา หรือความคิดเห็นไม่ตรงกัน แค่ว่าจะไปกินข้าว ที่ไหน มันก็ต้องเสนอ แล้วก็หาทางเลือกร่วมกัน แค่นี้หลายคนมันก็ คนหนึ่งก็ความคิดหนึ่ง สองคนก็สองความคิด สามความคิดแตกต่างกันออกไป แต่เรายอมรับความคิด ซึ่งกันและกันเนาะ ความคิดเห็นแตกต่าง แต่เราไม่ได้แตกแยกกัน ทุกสิ่งทุกอย่าง ขึ้นอยู่กับเราว่าเลือก เอ่อ ความคิดไหน สรุปความคิดไหน มันอาจจะไม่ใช่ดีที่สุด แต่เราเลือกในสิ่งที่เป็นไปได้ด้วยกันทุกคน เนาะ แม่ ลูก ทุกๆคน เราก็มีส่วนร่วมซึ่งกันและกันในการที่จะทำตามความฝันของตัวเรา บางครั้งคนในครอบครัวเนี่ยเป็นแรงผลักดันที่ดีมากๆ ในการที่จะทำให้ ทุกคนก้าวไปข้างหน้าด้วยความพัฒนา ไปในสิ่งที่ดีขึ้น ในทุกๆด้านเนาะ ไม่ใช่ว่าเรา อ่า มุ่งแต่ทางจิตวิญญาณอย่างเดียวจนไม่นึกถึงใครเลย ไม่นึกถึงครอบครัว ไม่ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนั้นเนาะ เราสามารถที่จะมีครอบครัวได้ ครอบครัวก็คือยืนหนึ่ง แต่ตัวเราต้องเป็นหลักในตัวเอง ต้องเป็นหลักในตัวเอง บางคนก็บอกว่ารอคอยความสุขจากลูก ลูกจะ เดี๋ยวจะสอบเข้ามหนึ่งแหละ ถ้าลูกสอบได้เข้าได้ เข้าอีกที่หนึ่งในมหนึ่งเนี่ย เราจะดีใจมาก เราจะมีความสุขมาก แต่ถ้าลูกสอบไม่ได้เราจะผิดหวังงั้นเหรอ ไม่ใช่เนาะ เราถึงแม้ว่าเราไม่ต้องรอคอยความสุขจากใครหรือจากเหตุการณ์อะไรทั้งนั้น เรานี่แหละคือผู้สร้าง สร้างความสุขให้กับตัวเองได้ทุกเมื่อ เพราะว่าเรามีความคิด เรามีความรู้สึก เรามีสิ่งต่างๆที่ดี ที่พลังงานที่ดีอยู่ในตัวเรา เนาะ สิ่งที่จะทำให้เราง่ายที่สุดในการมีความสุขก็คือ การขอบคุณ และเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีเราเป็นอยู่ในขณะนี้ ไม่ต้องไปหวังเพื่ออนาคต ไม่ ไม่ต้องไปหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง การมีลูกที่ตั้งใจเรียนเป็นเด็กน่ารัก การที่มีครอบครัวของเรารักกัน การที่มีตัวเราอยู่ปัจจุบันเนี้ย เนาะ เราก็มีความสุขแล้ว เพราะว่าถ้าไม่มีตัวเรา เราไม่ได้มานั่งพูด ไม่ได้มานั่งแบ่งปันแรงบันดาลใจอยู่ตรงนี้หรอก สิ่งที่เรามี สิ่งที่เราเป็น ขอบคุณตัวเอง เราคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง ไม่มีเราก็ไม่มีสิ่งอื่นใด เนาะ แต่ทุกคนก็คือเดียวกัน เนาะ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ สุขสันต์วันเด็กอีกครั้งในประเทศไทยเราเนาะ เป็นวันเด็ก เป็นวันเด็กๆ ขอให้เรามีความสดใสร่าเริง เบิกบานนะ เหมือนเด็กๆ ถ้าเราล้มแล้วเราก็ลุกขึ้นให้ไว ถ้าเราร้องไห้ก็แค่ปาดน้ำตาแล้วเดินหน้าต่อไป เด็กจะมีอาการแบบเนี้ย เขาจะไม่ได้มัวมานั่งคิดว่าเมื่อกี้เขาล้มอยู่ แล้วเขาก็จะแบบ เอ่อ ยังล้มอยู่ตรงนั้น ไม่ เด็กเขาก็คือเด็กอะ เนาะ เขาจะล้มแล้วเขาจะลุกขึ้น ลุกขึ้นแล้วเขาก็จะก้าวต่อ แล้วก็ไปวิ่งเล่นกับเพื่อนต่อ ความสดใส ความร่าเริงของเขายังมีอยู่ในหัวใจ เราอยากเป็นแบบต้องเป็นเช่นนั้น ต้องมีหัวใจ ต้องมีความร่าเริง ความสนุก ความสุขแบบเด็กๆให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ขอบคุณแล้วก็ขอให้เพื่อนโชคดีและมีความสุข